ผู้ชายที่อยากเลิกกับคุณจะทำแบบนี้ ข้อหนึ่ง โกรธคุณโดยที่ไม่มีเหตุผล ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณนะคะ จู่ๆเนี่ยก็อารมณ์เปลี่ยนไปนะคะ อารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา โกรธคุณโดยที่ไม่มีเหตุผล ทั้งๆที่คุณเนี่ย ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะ เขาก็โกรธคุณ พาลหาเรื่องคุณ หงุดหงิด อารมณ์เสียใส่คุณ นี่คือพฤติกรรมของผู้ชายที่เขาต้องการจะเดินจากคุณไปนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะอยู่กับคุณแล้ว เขาเลยหาเรื่อง พาลหาเรื่องที่จะแบบโกรธคุณ เพราะเวลาที่เขาโกรธคุณใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบว่าหาเรื่องที่จะแบบขับรถออกไปจากบ้านอะไรแบบนี้ ซึ่งการที่ผู้ชายทำแบบนี้แปลว่าเขาอาจจะมีคนอื่นนะคะ เขาถึงหาเรื่องโกรธคุณโดยที่ไม่มีเหตุผลอยู่บ่อยๆ ให้สาวๆเนี่ยลองเช็คพฤติกรรมของแฟนคุณนะคะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าแต่ก่อนไม่เคยเป็นแล้วเป็นก็แปลว่าใจของเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เขาอยากเลิกกับคุณนั่นเองค่ะ ข้อสอง ตำหนิคุณ ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยตำหนิคุณเลย คุณทำอะไรดีหมดเลย ทำอาหารอร่อย เอ่อ เก็บกวาดบ้านสะอาดเรียบร้อยอะไรแบบนี้ ทำอะไรก็ไม่เคยตำหนิคุณเลย แต่จู่ๆแล้ว ก็ตำหนิคุณโดยที่ไม่มีเหตุผลหาเรื่องมาตำหนิคุณว่าทำอาหารเค็ม ทำอาหารเผ็ด ทำอาหารไม่อร่อยอะไรแบบนี้ บ้านก็ไม่สะอาด ตำหนิคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะการที่ผู้ชายตำหนิคุณ เขาอยากให้คุณเนี่ยสับสนว่า เฮ้ย ฉันเป็นฝ่ายผิดหรือเปล่า ฉันเป็นฝ่ายที่ทำไม่ดีกับแฟนหรือสามีหรือเปล่า ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสับสนใช่ไหมคะ เวลาที่คุณสับสน เวลาที่แฟนคุณตำหนิ คุณก็จะโกรธแล้วก็ด่าๆแฟนคุณใช่ไหมคะ แล้วเมื่อนั้นแหละคุณจะเป็นฝ่ายผิดโดยแบบว่าโดยที่แฟนคุณเนี่ยเขาหาเรื่องมาทำให้คุณผิดใช่ไหมคะ โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย ดังนั้นแล้วถ้าเกิดแฟนของคุณตำหนิคุณบ่อยๆก็แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้ว เขาอยากเดินจากคุณไปนั่นเองค่ะ ข้อสาม ยุ่งตลอดเวลา ผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดเขาบอกแฟนสาวว่าเขายุ่งอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่คนเราก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมคะ ทำงานก็อาจจะแค่ไม่เกิน แปด หรือว่า สิบสอง ชั่วโมง แต่หลังจากนั้นก็เป็นเวลาที่พักผ่อนรีแลกซ์ใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่คุณเนี่ย โทรไปส่งข้อความไปหรือว่านัดกินข้าวเย็นเขาก็อ้างว่ายุ่งมีงานต้องทำนู่นนี่นั่นเหนื่อยมากอยากนอนพัก เมื่อผู้ชายเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนอยากเจอคุณมากๆเลย แต่หลังจากนั้นแบบอ้างว่ายุ่งไม่อยากเจอ นี่คือความรู้สึกของผู้ชายที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ผู้ชายที่เปลี่ยนไป หมดใจ แล้วก็อยากเลิกกับคุณนั่นเอง และนี่ก็คือ สาม ข้อง่ายๆนะคะ ที่สาวๆเนี่ยจะเช็คได้ว่าแฟนหนุ่มของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าเหมือนที่คุณนุชพูดมาเนี่ยก็ใช่แน่นอนนะคะ เขาอยากเลิกกับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำแบบนั้น เขาอยากเลิกกับคุณก็ปล่อยเขาไปนะคะ เลิกก็คือเลิกนะคะ เราเป็นคนที่มีคุณค่า เราสามารถหาผู้ชายที่ดีกว่า เป็นคนที่รักเรามากกว่าค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชค่ะ